วันนี้แอมจะพาไปคาเฟ่ที่มีดีไซน์สวยที่อยู่ใกล้ทะเลเจ้าหลาวกับที่นี่ครับ Maldivana Cafe Maldivana Cafe นะครับเป็นคาเฟ่ที่มีดีไซน์สวยที่ดึงดูดสายตามาแต่ไกลเลยครับอยู่ใกล้ทะเลเจ้าหลาวซึ่งที่นี่ครับเขามีทางเดินให้เดินไปยังชายหาดได้อีกด้วยบริเวณรอบๆร้านนะครับทางร้านมีการประดับตกแต่งด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ครับให้ความร่มรื่นส่วนภายในร้านนะครับก็มีที่นั่งกว้างขวางเลยแซมด้วยไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่ทั่วทุกมุมร้านให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในสวนดอกไม้สดชื่นมากๆเลยครับโดยในแต่ละเทศกาลนะครับเขาก็จะมีการจัดมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้เราได้ถ่ายรูปกันอีกด้วยบอกเลยว่าได้รูปเพียบเลยครับ สำหรับเมนูอาหารครับที่นี่เขามีทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่และอาหารญี่ปุ่นหลากหลายเมนูเลยครับโดยเมนูนี้ครับเป็นเมนูจันทบุรีสปาร์เคิลที่มีส่วนผสมของเสาวรสบ๊วยและใบกระวานให้ความสดชื่นหวานหอมของสมุนไพรได้เป็นอย่างดีอีกเมนูหนึ่งครับที่สดชื่นมากๆเลยก็คือเบอร์รี่เบอร์รี่เป็นสมูทตี้ที่มีความเปรี้ยวหวานละมุนอร่อยลงตัวมากๆเลยสำหรับเมนูนี้ครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับที่รักทุเรียนนะครับกับเฟรเป้ดูเรียนลาเต้ครับที่ทางร้านนำกาแฟลาเต้มาผสมผสานกับทุเรียนได้อย่างลงตัวพร้อมโรยหน้าด้วยทุเรียนทอดอร่อยหวานเข้มข้นลงตัวเลยครับตบท้ายด้วยเมนูมะปิดอัญชันที่ให้ความเปรี้ยวหวานลงตัวโดยแต่ละเมนูครับทางร้านได้ใช้น้ำเชื่อมมิตรผลซึ่งเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเมนูเครื่องดื่มโดยเฉพาะมีระดับความหวานที่เข้มข้นกำลังดีทำให้เครื่องดื่มที่ร้านหวานละมุนได้อย่างลงตัวเลย
สวัสดีค่ะเบลนะคะเบลเป็นเจ้าของร้าน Maldivana Cafe ค่ะเป็นคาเฟ่ในเครือโรงแรม Maldives Beach Resort ที่หาดเจ้าหลาวแหลมเสด็จจันทบุรีค่ะจุดเริ่มต้นของร้านนี้นะคะด้วยความที่ว่าคาเฟ่เนี้ยค่ะเป็นคาเฟ่ของทางโรงแรมตั้งแต่ตอนแรกแล้วแล้วเราก็เลยมีไอเดียในการ renovate ร้านคาเฟ่ของเราใหม่แล้วก็ rebrand ใหม่เป็น Maldivana Cafe ค่ะแล้วก็มีการตกแต่งให้ทันสมัยแล้วก็ให้ถูกใจลูกค้ามากขึ้นค่ะจุดเด่นของทางร้านของเรานะคะก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของบรรยากาศร้านการตกแต่งที่สวยงามทันสมัยของทางร้านนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีการตกแต่งตามเทศกาลเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทำให้ลูกค้ามีความตื่นเต้นสนุกสนานกับบรรยากาศที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะเมนูขายดีเครื่องดื่มของเราจะเป็นตัวสองตัวนี้ค่ะตัวแรกจะเป็นจันทบุรีสปาโก้ค่ะแล้วก็ตัวที่สองอันนี้จะเป็นกาแฟทุเรียนปั่นค่ะตัวจันทบุรีสปาโก้นะคะเราจะชูวัตถุดิบของจันทบุรีเป็นหลักค่ะมีกระวานค่ะกระวานจะเป็นสมุนไพรของจันทบุรีค่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่เราเอามา apply ใส่ในเครื่องดื่มตัวนี้ซึ่งหลายๆคนทานก็จะรู้สึกหอมสดชื่นค่ะถ้าใครชอบทุเรียนก็จะชอบตัวนี้มากๆเพราะว่าเราใช้เป็นทุเรียนของจันทบุรีเลยค่ะเอามา freeze dry แล้วก็เอามาปั่นเป็นกาแฟทุเรียนปั่นแล้วก็ top ด้วยทุเรียนทอดค่ะเหตุผลที่เราใช้น้ำเชื่อมตรามิตรผลนะคะเพราะว่าน้ำเชื่อมของมิตรผลเป็นน้ำเชื่อมที่มีคุณภาพค่ะมีรสชาติความหวานกำลังดีค่ะเวลาผสมกับในเครื่องดื่มเนี่ยทั้งได้ได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลยแล้วก็ผสมกับเครื่องดื่มแล้วก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมลงตัวค่ะตั้งแต่ที่ใช้น้ำเชื่อมมิตรผลมานะคะก็รู้สึกว่าเครื่องดื่มของทางร้านนะคะก็จะรสชาติคงที่ค่ะแล้วก็เราก็จะสามารถนำไปเซตสู่ standard ของทางร้านได้ง่ายด้วยค่ะพนักงานในร้านหรือบาริสต้าเขาก็จะรู้สึกว่าจะสะดวกค่ะแล้วก็สามารถทำเครื่องดื่มได้เร็วขึ้นก็จะทำให้ เราสามารถสร้างยอดขายของทางร้านได้มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ร้าน Maldivana ของเรานะคะ อยู่ด้านหน้าโรงแรม Maldives Beach Resort ค่ะ ก็หาไม่ยากเลยอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เวลาเปิดปิดเปิด เก้าโมงแล้วก็ปิด หกโมงเย็นค่ะ มีบริการทั้งเครื่องดื่มขนมหวาน แล้วก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ ยังไงถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาชิมเครื่องดื่ม หรือว่ามาทานขนม หรือว่ามาถ่ายรูปสวยๆที่นี่ได้เลยค่ะ